ขอบคุณคุณอรนิตนะครับ คุณผู้ชมครับสารเคมีกำจัดแมลงที่ชื่อว่าเมโทมิลถูกกรมวิชาการเกษตรระงับการนำเข้าและอนุมัติทะเบียนครั้งล่าสุดเมื่อ สี่ ปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าขณะนี้ก็ยังพบการจำหน่ายในหลายพื้นที่คำถามก็คือชาวสวนข้าวโพดที่จังหวัดตากกว่า สี่สิบ คนที่มีอาการวิงเวียนศีรษะอาเจียน หลังจากที่สัมผัสกับเมโทมิล พวกเขานำสารตัวนี้มาจากไหน และทำไมร้านค้าถึงอ้างว่านำเข้ามาขายอย่างถูกต้องครับ
တော့ဒီတော့မဟုတ်နေမနဝနေဘဟီမနာလာလာကိုပြလာလာ
นางดูดูชาวปากากยอบ้านถ้ำเสือตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเล่าถึงที่มาของสารเคมีซึ่งเชื่อว่าเป็นสาเหตุทำให้เพื่อนบ้านกว่า สี่สิบ คนเกิดอาการวินเวียนศีรษะอาเจียนตามัวและอ่อนเพลียจนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแม่สอดเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา นางดูดูบอกว่าซื้อสารกำจัดแมลงเมโทมีนจากตลาดแม่สอดตามที่ผู้ซื้ออ้างว่าเป็นตัวยาที่ใช้ผลดีโดยซื้อมาจำนวน สาม กิโลกรัมเพื่อคลุกกับเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดจำนวน ห้าสิบ กิโลกรัมก่อนจะนำไปให้ชาวบ้านหยอดลงหลุมโดยไม่ได้สวมถุงมือจนเกิดอาการป่วยทั้งหมด เหตุการณ์นี้ทำให้เจ้าหน้าที่เกษตรอำเภอแม่สอดเตรียมเข้าตรวจสอบร้านค้าที่จำหน่ายเมโทมีนเนื่องจากเป็นยาอันตรายที่กรมวิชาการเกษตรระงับการนำเข้าแล้วส่วนกรณีที่ชาวบ้านใช้ในปริมาณที่มากเนื่องจากเกรงว่าแมลงศัตรูพืชจะทำลายเมล็ดพันธุ์
ในเขตอำเภอแม่สอดเนี่ยเกษตรกร ไม่นิยมใช้นะครับแล้วเนื่องจากกรมวิชาการเกษตรเนี่ยได้ระงับการนำเข้าแล้วนะครับแล้วก็ทาง กรมวิชาการเกษตรประสานกับทางสำนักงานเกษตรอำเภอเนี่ยก็ประกาศให้เกษตรกรโดยทั่วไปเนี่ยครับ ไม่ไม่ให้ใช้สารเคมีตัวนี้นะครับเพราะมันมีพิษรุนแรงต่อเกษตรกรนะครับ
นักวิชาการเกษตรมหาวิทยาลัยแม่โจ้ระบุว่าสารเคมีเมโทมีนแพร่หลายในประเทศไทยมานานเพราะกำจัดแมลงได้รวดเร็วและสลายตัวภายในเจ็ดวันจึงไม่มีสารตกค้าง แต่ต้องใช้อย่างถูกวิธีเพราะหากซึมเข้าสู่ร่างกายในปริมาณมากจะทำให้เสียชีวิตได้
ตอนพ่นเนี่ยเราควรจะพ่นใต้ลม นะครับสังเกตแล้วเราพ่นใต้ลมอันที่สามก็คือใช้โดสอย่างมากกว่าที่เขากำหนด นะครับไม่จำเป็นฮะสารเจือจางเนี่ยเข้าสู่แมลงเข้าสู่พืชได้ดีกว่าสารที่เข้มข้น
ขณะที่ผู้ประสานงานเครือข่ายเตือนภัยสารเคมีกำจัดศัตรูพืชตั้งข้อสังเกตถึงที่มาของสารเคมีเนื่องจากพบว่ามีการอนุมัติขึ้นทะเบียนครั้งล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขณะนี้ผ่านมากว่า สี่ ปี เหตุใดจึงมีสารเคมีชนิดนี้วางจำหน่าย
จากการนำเข้าย้อนหลังเนี่ย ปีล่าปีสุดท้ายที่เอาเข้ามาเนี่ยค่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนๆแล้วเนี่ยมัน มันมากกว่าไม่เกินสองเท่าอะค่ะซึ่งหมายความว่ามันไม่น่าจะอยู่ได้จนถึงสี่ปีคือหมายความว่าเช่น ในปีก่อนๆเนี่ยนำเข้ามาหนึ่ง แต่ในปีสุดท้ายเนี่ยนำเข้ามาสองมันก็ควรจะอยู่ได้แค่สองปี แล้วหลังจากนั้นมันก็คือมันไม่น่าจะมีแล้วอะค่ะที่ถูกกฎหมาย
ด้านเกษตรในภาคเหนือบางส่วนยืนยันว่าจำเป็นต้องใช้สารเคมีในการกำจัดแมลงเพื่อให้ผลผลิตมีคุณภาพขายได้ราคาโดยจะฉีดพ่นสารเคมีก่อนเก็บเกี่ยวประมาณสิบวันเพื่อไม่ให้มีสารตกค้าง
เจ็ดวันพ่นครั้งหนึ่งห้าวันพ่นครั้งหนึ่งหรือว่าถ้ามันระบาดนักๆก็สักสามวันสี่วันก็พ่นละถ้าหลังจากนั้นถ้าใกล้จะเก็บเกี่ยวถ้ามันออกดอกแล้วก็หยุดพ่น หยุดพ่นเราก็เป็นห่วงความปลอดภัยของคนกิน
เมโทมีนเป็นชื่อสามัญทางเคมีและเป็นสารเคมีหลักในการผลิตยาฆ่าแมลงหลายยี่ห้อในประเทศไทยเป็นสารที่มีพิษเฉียบพลันสูงส่งผลทำให้ที่ผ่านมามีหลายประเทศได้ยกเลิกการใช้อาทิสหราชอาณาจักรเยอรมันฟินแลนด์กัมพูชาลาวสิงคโปร์และประเทศมาเลเซีย
การใช้สารเคมีเมโทมิลในไร่ข้าวโพดที่จังหวัดตากผู้อำนวยการมูลนิธิชีววิถีตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเป็นการลักลอบนำเข้านะครับเนื่องจากการขึ้นทะเบียนสารเคมีหมดอายุตั้งแต่เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขณะที่กรมวิชาการเกษตรก็เตรียมส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบครับ กรณีกลุ่มชาวปากาเกยออำเภอแม่สอดเกิดอาการวิงเวียนศีรษะอาเจียนตามัวและอ่อนเพลียจากการนำสารเคมีเมโทมิลไปคลุกเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดก่อนที่จะหยอดหลุมเพาะปลูก อธิบดีกรมวิชาการเกษตรได้สั่งเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เก็บตัวอย่างเมล็ดข้าวโพดไปตรวจสอบหากพบมีการใช้จริงแสดงว่าใช้สารเคมีผิดประเภท สารเคมีชนิดนี้เป็นสารอันตรายร้ายแรงใช้สำหรับ